2
อันดับ2ครับนภัชระเบอร์69
อันดับ3
คานาโอะ
นี่ไงเปชิตใช่ไหม
เบอร์
โอ้ชื่อเพราะนะ
9ครับ
ตัวนี้ดึง นี่หมายเลข80นี่ใคร
80นี่คานาโอะ
คาโด
ครับ
17 คัน
ครับ
เหลือ16
อ๋อคาโนวาคาโนวาเขาบอกว่าคาโนวา
อ๋อคาโนวา
คาโนวามืด
ป้าย3 นาที
ไป3 นาทีครับ
ครับ
ตอนนี้ทุกอย่างกลับ
อ้าว ล่มเริ่มกระจายหมด ผู้ปกครองไปก่อนเลย แม่นี่ ต้องไปเร็วจริงนะเด็กคนนี้นะ
เร็วเร็ว
นี่ที่2ใช่ไหมเบอร์69อ่ะ มา ให้คาถากันหน่อย ให้คาถาให้คาถา นี่เบอร์80ครับชูนิ้วโป้งด้วยบอกพร้อม เบอร์7ครับ เบอร์7เบอร์7
เบอร์7ทวิกาครับในรุ่นของ 10 11 ดาวิกาวอนขอพร
ดาวิกานำกูเลย อ๋อ เบอร์20
เบอร์20นี่ธรรมประพลจิตอารี
93
เบอร์93นะครับ
นี่มาแล้วนี่ไงโอ้
ชาย่า เสรีนิวัฒน์
นี่ไงนี่ไง
หล่อไหมหล่อไหม
1 2 3
ฮาโนวา
กราฟิกสวยด้วย นี่หมายเลข8นี่99เรดบู
99จิรายุ
59อ้วนปุ๊กเลย
59วรันพัฒน์
รูปร่างหน้าตาดีอ้วนนิดหน่อย นี่อะไร77
77สัตติยะ
นี่ไงฮะ
สัตติยานะนอง
อ๋อนี่คาโนว่าเมื่อกี้นี่นะ
เท่นะเท่นะ
เท่มาก
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
คาโนว่า เปชิตนี่ก็ไม่ธรรมดานะหน้าตาเนี่ย
ป้าย1 นาทีครับพอการ start engine
ครับ นี่เป็น top 3นะฮะ
ครับ
ให้ได้เห็นไงว่า top 3 on
Toyota 2 True Vision 1
ครับ โอ้เวลา 56.981 57 มา เตรียมพร้อม
แหมแฟนรายการบอกว่าดูอยู่ที่ลาดยาวนครสวรรค์
อ๋อใช่ใช่ มีทีมนครสวรรค์ด้วยนะ
ครับ
ไปแล้วครับเปาละโยกเข้าไปเห็นไหมไม่ใช่อย่างเดียวนะก้มโยกเอ้ยโดนนิดนึง
ออกตัวแล้ว
แม่
6รอบสนามครับขณะนี้เริ่มต้นแล้ว
แม่ เอาเกียร์ดับ3 กับ 4ไปเกี่ยวกันนิดนึง เด้งหน่อย โอ้โหใครนำยาว
ม
อ้าวี
2คันนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับมีเบอร์17เบอร์17นี่สิบประภาสจิรยะภากรนะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์2มีฮานกรามชานดี
อ๋อ
2คันนี้ไม่ได้ลง
ไปโดนเลยนี่ครับ แมงกะพรุน
ครับแมงกะพรุนจากตอนนี้เจ็บอยู่ในห้องพยาบาลนะครับปวดท้องอยู่
ครับ ไปมุดออกมาโอ้โหเอาแล้วเบอร์7ขึ้นมานำเหรอ เดี๋ยวดูก่อนคันนำอยู่ไหน ตกใจ ใช่ด้วย
ตอนนี้กองเชียร์ครับบอกว่านาวาสู้ๆ
โอ้รู้มา เบอร์7ขึ้นมานำจริงๆครับ
ดาวิกาครับดาวิกา
ดาวิกาผู้หญิงนะขึ้นมานำจนได้
ไม่ธรรมดาครับ
โอ้เมื่อกี้นี่ไงหมุนปื้ดออกมาเลย
ดาวิกาวอนขอพร
ครับ
ตอนนี้ขอพรให้ชนะ
ขอพรหน่อย
เตชิตหล่นลงไปอยู่อันดับ2
มาอีกแล้วไงเบอร์7หมวกชมพูใช่ไหม ที่คุณบอกโดนแล้วโดน
ใช่
เราคืนไปแล้ว จำได้หมวกชมพูผู้หญิงอ่ะ
จำได้
ที่หนึ่งเดียวเดียว โดนคืนไป2ตำแหน่งเลย สองขั้นแรกเนี่ยไม่ได้ครับเหมือนกันหาจังหวะเนาะค่อยๆ
เบอร์7นำอยู่ครับในขณะนี้ครับดาวิกา
ตามสกอร์ไม่ตามภาพไม่ใช่นี่ไงมาแล้ว6 9 กับ 8
6 9 กับ 8ขึ้นมาแล้วเหรอ
นี่ไง
6 9 กับ 9อ้าว
ดาวิกาอยู่บวกชมพู อ๋อเชียร์เชียร์เชียร์ ไปไหลออกมาครับอันดับหนึ่งเปลี่ยนทันที เห็นไหมเป็น6 9 9 7เมื่อเป็นที่หนึ่งเดียวเดียวนั่นดาวิกาเนี่ย
ณพัชระ ครับ ไม่
6 9มาเลย
เป็นไร 69มาไวมากครับณพัชระ
เบอร์8นี่
เบอร์9พี่
เบอร์9
เบอร์8นี่อยู่อันดับที่14พี่
เบอร์9นี่อยู่อันดับหนึ่งตรงอันดับ2นะเตชิต
เตชิต
ชื่อมันนักแข่งครับ4 ล้อนะ
ครับ เตชิตนี่เวลาอยู่ 58.115 ซึ่งถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ
ครับ
อยู่ในอันดับที่2ครับในรุ่นของ8ขวบ9ขวบก็ถือว่าเป็นอันดับ1ในรุ่น
ใช่ เมื่อกี้ก็หนึ่งในรุ่นมาเที่ยวแล้ว นี่นะ มารอบนี้แหละ heat ที่2นี่แหละ จะได้ไปจับตำแหน่งสตาร์ทใน final
ครับ
แม่สไลด์กันนะ นี่เด็กอายุ8 ขวบ9 ขวบ เชื่อหรือไม่ โอ้ เบอร์7รู้สึกตกมาที่4นะฮะ ใช่นาฬิกาตกมาที่4ที่4อันดับ2ในอายุ10 ถึง 11โอ้โหมือนี่อยู่กับพวงมาลัยเลยนะ
อ่า
ซอยด้วยนะ
อ่า
มีการเข้าโค้งแล้วดึงกลับให้บอลสไลด์ออกไปเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
คือไม่เลี้ยวหักจนงอหมุนกลับ เท้าขวานี่คันเร่งเลยนะ
อ่า
ซ้ายเนี่ยเบรก
อืม ยังเลย
ตอนนี้เราสดอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
จ้า
กลับมารุ่นแรกในฮีทที่2
รอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เหลืออีก2รอบครับ
ผ่านไปแล้ว4หมุนมา1โยกโยกโยก
6
final ครับ รอบสุดท้าย ผ่านไปแล้ว5รอบ รอบสุดท้ายของ Cadet B ใน heat ที่2ครับ เบอร์7พยายามแหวกว่ายครับ ผู้หญิงคนเดียวที่ต้องต่อสู้
สุดยอด เป็นกำลังใจให้นะครับณขณะนี้
มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรอย่างน้อย
แล้วเขาก็เอาคืนไป
ก็ถึงเวลา
ประสบการณ์ก่อน
ประสบการณ์เต็มๆ
ครับค่อยๆเพิ่งเริ่มต้น จะเข้ารับธงหมากรุกแล้วนะครับ สำหรับอันดับที่1
แหมกองเชียร์บอกว่านาวาสู้สู้
มาวาเลย
นาวา นาวานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกตรงเรียบร้อยครับจบลงไปแล้ว หมายเลข69ครับนภัชราครับรับธงหมากรุกนะครับเป็นที่หนึ่งในรุ่นในส่วนของฮิต2นะครับคาเดตบีอายุ 10 ถึง 11 ขวบ